ไปเพื่อน เขารู้เองเร็วโกนาเต้ไปแล้วครับ <laughs> เร็วแข็งเร็วแข็งเร็ว โลบริการซื้อขาย ไอ ดี FIFA อาร์ โอ วี โอน M M ล้วนมีหมดนะครับ ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยครับผม เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ มากันอีกแล้วนะครับการรีวิวนักเตะในครั้งที่สามนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะเป็นการรีวิวนักเตะในตำแหน่งของกองหลังนั่นเองนะครับ เขาก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ ซึ่งในชื่ออิบราฮิมาเนี่ยคือผมคิดว่าผมน่าจะออกเสียงผิดแน่นอน ซึ่งเป็นกองหลังที่ถ้าใครได้ดูคลิปของผมในหลายๆคลิปที่ผ่านมาผมจะชอบใช้คนนี้เป็นพิเศษเลย เดี๋ยวจะรู้ว่าเพราะอะไรนะครับ ไปดู stat กันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งโกนาเต้ที่ผมเลือกมาในคลิปนี้นะเป็นโกนาเต้ สิบเก้า เอ็น จี บวกสามนะครับ มี เอฟ พี อยู่แค่ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ น้ำหนัก เก้าสิบห้า รูปร่างมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีซ้ายสอง ขวาห้านะครับ มีทักษะ สาม ดาว มีชื่อเสียงคือ Regular Player นะครับ แล้วก็มีนิสัยคือ Power Header นั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผมชอบโกนาเต้คือมันมันมี Power Header เนี่ย แล้วมันเร็วด้วยนะครับ เร็วดุอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง แข็งแกร่งอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็มีค่าเข้าปะทะสูงถึง หนึ่งร้อยสาม เลยนะครับ ซึ่งเป็นกองหลังตัวชนชั้นดีตัวหนึ่งเลย แถมตัวใหญ่ด้วย บวกห้านะครับ ส่วนใหญ่บวกห้าก็แค่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านเท่านั้นนะฮะ คือใช้ได้เลยครับตัวเนี้ย คือผมชอบส่วนตัวนะอ่าถ้าใครดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไปดูเลยดีกว่านะฮะ มาแล้วทีมแรกนะครับ เจอกับเชลซี เสื้อแมนซิตี้เหมือนเดิมนะครับ เสื้อนำโชค โอ้โห อะไรเนี่ย การรีวิวในครั้งนี้ก็คืออาจจะเห็นกองหลังในซีนน้อยหนึ่งหรือเห็นบ่อยแต่ว่า เสียประตูอะไรอย่างงี้นะครับนี่ครับดูรูปร่างของเขาฮะ ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วอุ้ยเกือบ <laughs> ไอ้สัตว์เกือบ อุ้ย ยังได้อยู่เทนไป เทนยังไงครับ มาอย่างนี้ต้องเปิดแล้วโถ นี่อ่ะคือมันเร็วแล้วตัวใหญ่เนี่ยคือแบบแม่งตรงสเปคในกองหลังในอุดมคติผมเลยเนี่ย นี่นี่นี่โกนาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโกนาเต้เกือบโดน อืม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 นี่ไง โกนาเต้ดักได้ แทงทะลุช่องว่ะ มิโนบอย เอ้า หลุดอย่างนี้เฮ้ยเย็ดเข้ฟานเดอร์ซา มันเกินไปว่ะลุจังหวะเซฟเมื่อกี้เกินไปว่ะ นี่เฮ้ยเอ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 ้ยคาริวุฒ <laughs> ต้อง โอ้ว้าว นี่ไงเปิดติดโกนาเต้ครับโอ้มันเข้าทางอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโดน <laughs> คาริอุสมึงมันเหนียวจังวะเฮีย <laughs> ตายแล้วมาเน่ ขอแค่ได้วิ่งเท่านั้นแหละครับ เอ้ย <laughs> โหเกือบโอ้ยเทนเอาว่ะ จริงส่งปิดตัวด้วยลูกเนี้ย เปิดไปก่อน อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยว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 โดนนะเนี่ยอย่างเงี้ยโดนนะเนี่ย แต่เขาบุกแปดเนี่ย โอ้มีโน้ไม่ขยันจริงว่ะเฮ้ย ชิบหายแล้วโดนเด็อืม แมนยูอีกแล้วเหรอ เอ้ย เสื้อเชลซีตา liverpool แต่ฟูลแมนยู ไอ้สัสอุ้ย ไม่ก็คือเรื่องเสื้อเว้ย ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ามึงจะกด โอ้โห แล้ว มึงดำ มึง มึงเทากูดำ โอเค โอ้โห นี่ความแข็งของโกนาเต้ได้โชว์แล้ว ได้โชว์แล้ว เทนส์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนบอย มาอย่างนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ทำเพลงด้วยนะ เอ้า อ้าว ไม่เข้าบอลเหรอครับ นี่ไง มิโนะ แต่คลิปนี้ไม่มา <laughs> ไม่ได้มารีวิวมิโนะ ไอ้ละ ปึ๊บ อืม ทำไมเป็นฟาบิโยมงวะ โอ้โห วิ่งแข่ง ขอแค่ได้วิ่งนะแต่ซาร่าผมอะจริง ขอแค่ได้วิ่ง ขอได้เข้าซ้ายแล้วปั่นแบบ finish shot โอ้โห สบายสบาย ได้ ได้โชว์ไปหน่อยหนึ่งมั้งเนี่ย นี่ไงโกนาเต้ ปึ๊บ คือมันเป็นหลังที่อีกหนึ่งคนที่ไว้ใจได้ครับ สำรองก็ได้ ตัวจริงก็ได้ สำหรับ สำหรับโกนาเต้นะฮะ สัตว์ลิ้นพัน มาครึ่งหลังฮะ โมฮัมเหม็ด ฟีมิโน่ ไม่ยิง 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 ไม่อยากยิง โหย ฟามิโยชนให้ มาแล้ว ทิ้งไปให้ฟีมิโน่ได้วิ่ง เฮ้ย ไหนๆก็ไหนแล้วขอแบบ โกนาเต้ไปยืนหน้าแม่งเลยแล้วกัน <laughs> มันดีก็เกินไปวะ <laughs> ไหนนะไหนนะไปยืนหน้า เออ แล้วก็เอาเกินมาเนี่ย ไม่เกินนะ ไปเพื่อน เขารู้วิ่งเร็ว โกนาเต้ไปแล้วครับ <laughs> เร็วแข็ง เร็วแข็งเร็ว โลช็อต ไม่น่า น่าส่ง <laughs> นี่ไงดักได้ มิโนะ ยังไงครับ รอเพื่อน รอเพื่อน ยิงดิฮะ โห ยิงไม่คิดเลย แม่งเอ้ย <laughs> ฟังก่อน ไหนซาร่า โห วิ่งแข่งดิครับ อย่างเงี้ย ความแข็ง ความแข็งของโกนาเต้ ความแข็ง โห แต่มันหมดก่อน แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย บังก่อน บัง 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 ตัวใหญ่บังก่อน บัง บัง ส่ง ส่งแบบนิ่มสบายๆ มี assist ไหมเฮ้ย ได้แข็งจะได้เลยนะ ดูดิ แข็งสัตว์เลยอะ แข็งสัตว์เลยอะ เอาสิ เอาสิครับ โอ้โห ไปรอเลยเพื่อนอย่างนั้นน่ะ ชาร์จจ่อๆไป เอาผิดตัว <laughs> ผิดตัวแล้วยิงอย่างนี้ <laughs> ไปดิ ไปดิ เออ นั่นแหละ ถ้านายขอเนี่ย อ้าว ช่องนี้ปั่นดิครับ หืม มาเป็นกองหลังอะนะ <laughs> ซึ่งโกนาเต้ สิบเก้า เอ็น จี ปีนี้นะถือว่าเป็น เป็นกองหลังที่ไว้ใจได้อีกหนึ่งคน แบบว่าใครที่กำลังมองหากองหลังที่วิ่งเร็วมงได้เข้าปะทะดี แต่ผมแนะนำประมาณบวกห้านี่คือเอาไปเล่นได้แน่นอน คือขนาดผมเป็นคนที่เล่นกองหลังค่อนข้างระยำหมา ยังรู้สึกว่าไอ้ ไอ้นี่แม่งของจริงมันดีจริงเว้ยตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบกองหลังราคาถูกแถมดีคนนี้เลยนะครับ อิบราฮิมาโกนาเต้ สิบเก้า เอ็น จี บวกห้านะครับ ซึ่งถ้าใครดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ เจอกันคลิปหน้า บายครับผม